ตลาดต้นลุงนิลมๆๆก็อยู่ในการดูแลของเทศบาลนครขอนแก่นนะครับก็ยินดีให้บริการอาหารสะอาดอร่อยทุกวันครับยกเว้นวันจันทร์นะครับเราหยุดวันจันทร์ตั้งแต่เวลาห้าโมงเย็นจนถึงประมาณตีสามครับเสอกับบ้านอย่างเดียวนะครับเอกับบ้านอย่างเดียว Do you have anything to tell some people that they are scare d of the virus and then they can come to have food here that they have to take uh, distance from each other that's the most important thing for to to protect themselves from the virus ค่ะก็ถ้าใครที่จะมาซื้อของที่นี่ก็ keep this distance เอ่อเว้นระยะห่างประมาณ1.5ค่ะเขาเขาแนะนำค่ะขอบคุณมากครับแฮปปี C'est un